มาเด้อพี่น้องเด้อย่างไก่
อย่างไกล
ไม่เอา
เอาครับ
บ่เคยจะติด
สวัสดีครับ
โอ้ย
พี่น้อง
เมืองทางนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ช่อง
นี่ครับ
อยู่กับช่องสไตล์เฟิร์สนะครับเด้อ พระที่พระไอไปยังก่อนท่าน
จะว่าไปบ้านไหนเมล็ดปอเที่ยงครับผมอยู่หน้าคนคนไทยไว้แล้ว
บอกรถไถไปไป
บอกเรียบร้อยแล้วครับบอกแล้ว
จักไรจักไร
หน้าชีอะไรครับบ่หลายครับไปล่องล่อง
เอ้า
ไปไปไปเด้อ
มันลอยลงอีกปลูกที่ไรนี่
เดี๋ยวไปล่องมังกรครับให้มันเป็นตานั่นนี่ไปเบื้องหน้าอีกอีกทงหนึ่งครับ
เย่ โอ้น่าหลายตัวนี่
โอ้มันหน้าอย่างของหรอครับหน้าพี่น้อง
โอ้ ครับตอนนี้มาขนเอาเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ปอเที่ยงครับเดี๋ยวเอาไปปลูกพี่น้องเอ้ย เอาไปปลูก โอ้คำไว้เนาะพี่น้อง โอ้กล้วยไงมา โอ้พี่น้องกล้วยตัวนี้ใครนี่ โอ้ ตัวเมียซ้ำกัน ครับงัว ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องไส้ครับ น้องไส้ว่าเป็นบ้านปอเที่ยงซอยแน่พะนะ สิขาไก่สู้กินตัวพะนะ นี่นะครับเม็ดปอเที่ยง เฮ้ยเฮ็ดหยังอยู่ล่ะอุดรก็นั่นมาสิ มามาเดี๋ยวไปยังไรเดี๋ยวนี้ ได้ยัง
โอ้แล้วครับ
ได้ยังได้ยัง
ได้ที่น้ำครับ
มียังเหรอครับแจม ครับแจมยังไงบ้า ที่ไปเฮ็ดเวียกนี่หากับแจม โอ้
ยังที่น้ำไปลงไปทาครับพี่น้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขาดน้ำมึงแย่งคน
เงินอยู่ ออกไปหน้าได้ครับบาทนี่ ตอนนี้มาจอดซื้อน้ำนี่ครับ ท่านในวัดหน้าอยู่คำเหรอครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหมองฮอดบอนสิ วานปัวเที่ยงแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่วานกลางโคกวะนี่
ทุ่มขึ้นมา เกิดอะไรวะน่ะ
เฮ้ยนี่หมองวานนะ เฮ้ย
ตั้งทงหมดอ่ะ
ยังอีกไกลบ่
เนี่ย
อ๋อแต่งเอามันคำเราได้นี่
มันก็สิได้คำอยู่ตัวเดี๋ยวเบิ่ง
นี่แต่คำไปเรื่อยเอาที่ไหนมีที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย กาแฟมาบ่
ซื้อมา
ถ้าได้ดังไฟเอ็น
หลังไปผิง
ดังไม่ดังพูดไม่ดัง มันขาดตัวมั้ย
เฮ้ยจะแบกเอาผิดถุงเด้อ
ถุงไหน นี่เนี่ย
ของไอ้ของไอ้ถุงไหนบุ
เอา
เอา
ของไอ้ถุงถุงไรถุงไร
ถุงไหนอ่ะ
ลุงหน่อยๆเอามาบ่นี่
ฮะ
เอาตัวออกมาสองถุงมันหวะ
เอาไปก่อนก็ได้เอาไปก่อนก็ได้
ตัวแบกมาไหม
เอา สองหนึ่งเดียวเลยสามสี่แม่สามแม่
เดี๋ยว เอาไปนั่นเอานั่นไปก่อนก็ได้สิบห้าโลกันละ เอาไปก่อนก็ได้
ตัวสองถุงมาเขาก็แบกสองถุงมาก่อน
เราออกมาอีกดู
เดี๋ยว
ออกมาอีกสอง
ที่บ่ได้เบิ่งแล้ว
เนาะตอนนี้ถ้ามีเนาะ
บ่ได้เบิ่งน้ำแล้วเอาทำนั่นล่ะมันพออยู่ดอก สิบห้าสองเป็น สามสิบสี่ห้าโลตัวนี้บ้านครั้งเนี้ยแต่พอ โตลงมาโตน่ะ
โอ้เนาะ
เอาสามขา
เราสนาม
เอา คันเดียวดิ
โอ้ย มีเดียวพวกไหม
ไม่แล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวโอ้ย
มือแต่ว่าไม่เนาะ ไป
มัดบ่
ยังหมดคน คืออะไรปะตอน นี่ครับโอ้ ซ้ำไปขอไข่แล้วครับ ฟังเอารวด คำเหรอเด้อบัดนี้เด้อเว้นหุงเหรอเด้อ ทางรถมาหอดอยู่ที่ตันนี่ไหม ฮะ ลงมาได้อยู่ รถได้มันไม่ยากดิ แกมันก็แกเนาะ เฮ้ย เป็นตะเกิดบ่ล่ะเท่า เสียงแหงวะเสียงแหงวะ
โอ้ยตกใจเลย
เนาะ โอ้ยคือสั้นเลย นี่ครับพี่น้อง ฮะ
พูดแล้วฮอดไปนั่น
ไปถึงหน้า ถึงหน้าของคือถึงหน้าพื้น
ปืน
หัว ไปถึงหน้าของมึง
มีเหรอรถรถไม่เห็นต้นไม้ทับบ่น่ะ
โอ้ยโหเห็ดหมองอยู่หมองเศร้าเนี่ย
มันต้องเฮ็ดอยู่
พูดดินขึ้นหนีเลยต้น เอาเอาวันวันแล้วก็แล้วดอกจังมาเห็ดกิน
ประมาณก่อนเหรอ บอกว่า
เอา เพิ่นเอาเฟี้ยงไปหมดแล้วต้น แม่นบ่
แก้ขึ้นไปมันเดี๋ยวดิแก้บ้านไหม
ที่โอ้ พี่พี่อยู่คู่พี่น้ำอยู่คู่พี่
เสียงเพลงเสียง โคกคนหนึ่ง
มึงนี่เลี้ยงหนูดิ
ฟาร์มหนู เฮ้ยเนี่ย โอ้ คำอีหลีบัดนี้คำอีหลีมืดเลยท่านวานพร้อม ต้นอยู่ ขึ้นวางไหนเนาะวานน้ำคำนี่เนาะ นี่แหละพี่น้อง เหตุงานเลิกหาโมงครับ คือได้คือดีไหนบ่เพิ่นห้วยเหี้ยพะนะ วานปอเที่ยงซอยแหน่พะนะโอ้ย มันบ่ยากเลยล่ะเท่าสนุก พวกน่ะ ว่าดินดินซุ่มดีวะตัน ดินซุ่มดีวะ โอ้ย หมาเฮาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นี่คือเฮาแตะความเก่าใส่มาก็ได้ ถ้าได้ฮอดหม่องเริ่มต้นอยู่ครับ
พูดอะไรงั้น
ผู้ละนาเลยเหรอ
พูดอะไรเนี่ย
เออ
ไปเนี่ย
นานาเดียวเลย
เปียกดิ งานอะไรเลย
นั่นอะไรล่ะเดี๋ยว ถุงนี้สิบห้าโลเลย ไม่ต้อง
เจ็ดสองสี่สองอะไร
ถุงนี้ใหญ่ดอกตีดอกสองให้นี่ถุงนี้ โอ้ข้างในดำดีเลย
นั่งวะ ครับ
วันแล้วก็สิผลละอีกมันเกิดผลอะไรพาพี่พาน้องมาเบิ่งมันสิเกิดได้ผลผลิตดีปานใด
เป็นจะได้กี่ดอกประมาณมัน
เดี๋ยวหนักเลย
ไม่กลุ่ม
บ่ได้เอาผ้าแพร่ดำมันดิ
นั่นนี่วะ
เนี่ยหน่อยแต่ข้างนี้
เอ้า
เออทำนี่ล่ะ ไอ้เอาไฟโทรศัพท์ยังไงหรอก
โอ้ยยังยังมุงสิปิดยังอยู่นี่
ปิดยัง
เห็นไหม
เมียนเลี้ยว
เห็นอยู่ไหม
ไปสันไป เอาทำนี่ก่อนนะพี่น้องไปบ้านในบ้านกัน
โอ้ถอดรองเท้าดิ
บ่ นี่ครับพี่น้อง มืดแล้วพี่น้องไปถึงวันปอเที่ยงก็ได้ ใกล้สิแล้วแล้วครับ วันนี้มันขึ้นอีกเป็นแต่เกิดดีเถอะวะ
มือใหม่ได้ครับครับ จะเกิดตั้งเลย
วันปีแรกครับ
พักอยู่เดี๋ยว
เกิดดีๆเด้อไงพ่อป่วย วันนี้มันขึ้นก็ได้ โอ้ยวันใส่พ่นทีเลยนี่
ขังตัว
ยังขัง
ยังมีแหงเลยวะ
ไม่แหงดอกนี่
เห็นไหม
ฮะ
เอาวางๆเอาเนาะ
บาดนี้ จะคักบ่คักอ่ะ เย้เสียซื้อเด้อ เย้เสียซื้อเด้อในบ่เที่ยงอ่ะ
ติดตามครับติดตามผมว่าวันไหนความครับ
เออเมื่อวานไหนพร้อมครับ
เดี๋ยวขอให้คุณว่าวันไหนความ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง อีกไรกว่าๆครับ
อ่า
บุกมาแล้วสามไรมัน
ว่าเกียดกับพ่อเกียดครับ
เฮ้ย
พูดเปลี่ยนแม่นแล้วมันครับ
ป๊าดเฉียดขึ้นหลายแท้
โอ้ย
ปวงคู่ไว้ปวงคู่ไว้
เดี๋ยวมามาเอาหรือไหม
หมกนี่เนาะ
มาไทยไหมไหม
โอ้คักเลยวะ ว่ามึงนี่แหงอยู่วะหลาน
ยังไหมลงบ่บ่ได้ไหนดิ
อ๋อว่านลงบางกันเลยดอกนี่ นะครับติดตามกันวันปอเที่ยง ดินพ่นพร้อมตัวนี้
โอ้ก็มึง
โอ้ ท่อแบบนี้ตัวนี้ไหม
นี่หมุนมั้ง
โอ้น้ำนั่นก็ถอดออกอ๋อ
เนี่ย ต้องบิดปรับนี่
โอ้
เวลาเขาใส่
น้ำน้ำมา
ปรับเลย
โอ้ของว่าละไอ้ก็บอกถือมันนั่นละของว่า
เห็นบ่ล่ะ เขาปรับเลยเขาเอาน้ำไว้เขา โงกเงยมันเกิน
เออ โอ้
แล้วปล่อยน้ำเขาดึงออกเลย
เออ เออเคยไหมไหม เอาเอาเอา เดี๋ยวไปให้นี่
มาแล้ว
ไปไปขึ้นไปกินน้ำกัน ผ่านไปแล้วสามไรครับอีกไรนึงครับพี่น้อง ขึ้นมาสือเบิ้งพอคว้ากัน
บอกว่าจำเป็นครับ
เฮ้ย อย่างไกลไฟลุก นี่เกิดขึ้นในหนังเหรอวะ
ที่ในโทรทัศน์
ในโทรทัศน์
คนปาก
โอ้
ข้างหยังว่าดูดู
มีดก็บ่ได้เอามามันคักบ่บาดนี้
มีปลา
มาเด้อพี่น้องเด้อย่างไก่
อยากไกล
สุกไปแล้วเครื่องหนึง ทั้งเกียกกี่ดินละม่อมกระบอง เอาเอาเอา
เรามาตลก
ปานนั้นนะ
โอ้ล่าได้วะ อีกไรหนึ่งเอาทืนเอารถรถตันนะ
เออเดี๋ยวตันเจอกัน
บ่ไหวแล้วเมียวะ นี่ครับพอครัว ยังอีกอยู่ประมาณไรหนึ่งเลยล่ะพี่น้อง โซ่มีแห้งกินน้ำกินทาก่อน
มาครับ
ฮะ
พี่น้อง
เอาเอารถ นี่หมูมาท่านยางกับเมีย
กินน้ำครับ
เอาเอาเอา ยังบ่พอเที่ยงยังยังหลายบ่ เว้ยพ่อพ่อพ่อ โอ้ยบ่เกิดเห็นได้ได้ในดำเดียวนี่ ไม่เอา
ติดตาม
สุกเลยดิ
ติดตามพันนะเสือปะ
นี่เขาบ่ฉีดตองกล้วยไหมวะตัน
อาจารย์เถอะ
ตองกล้วยไหม
นี่บ่มีดิ โอ้สุกอีหลี
เฮ้ยเฮ้ยมันกันนะ
นี่ดิ
เป็นตาเสียบบ่ไหมพี่น้องกันนะ
นี่ไหมนี่ไหม
เอาเอาเอาแต่เสียบวะไตตัวนี้ไหม ไม่ยัง
ตอง
ตองอยู่ตองหยัง
ตองสมครับ
สมงัว
ครับ
โอ้
เยี่ยม
เอาเอาเอา
เอาไปพุ่น
เฮ้ยมาลงเฮ้ย สาดโว้มาบัดนี้
เอาครับเอา
จูจ้าหาแดนครับ โอ้ย
โอ้น้องบอกไปแล้วครับ
มึงที่ไหนพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเป็นเด บรรยากาศจังซี่ เป็นเดไงวะ อยากมานะทุก
แฮมดีดีพี่น้องเอ้ย
รับเก็บมาอีกครับพี่น้อง
โอ้ ท่านสุกท่านสุกปานใดวะ ป๊าดเป็นไดพี่น้อง
ปันมาอยู่ไกล ปันมาอยู่ไกลเฮียนนี่เลย
ลูกทุ่งใครอยู่ดอกเอาไม่ เอาไม่เสียบเอาไปเนาะ
แต่เราคนปลาป่ะ
ไกลอย่างงี้เหรอหันนิดน่ะ
ฮะ
ไกล
มาเด้อพี่น้องมาเด้ออย่างไกลกลางทุ่ง
เอออะไรที่เขาบอกบีบ
ขี่มอไซค์ เออเพิ่นขี่รถ มาแต่เสียบตัว
โอ้ลืมไปหอดรู้ โทรมาจะกินนะครับ
เนาะ
คือบอกเอาหีบมาน้ำเนาะ
ว่ามีดมันเอ้ยเอาหินเหียบอันนี้
จะคำมา
โอ้แซ่บดิเนี่ย มักไปแล้วมันขึ้นไก่ตีบ๊อบไหม
อืมครับ โอ้แซ่บตัวว่าสูตรสูตรมากี่เท่าอ่ะ
เป็นไหน
มันนั่งถูกไหลเอาเก็บอยู่เขา
อืมนี่แหละ
เห็นยังคักก็
เอาเอา
ดำๆเนี่ยนั่นแหละ
มาพี่น้องเด้อย่างไก่ครับอยู่กลางทง มาหวานปอเทืองครับ
<laughs>
หวานย่ำหูแจงตาใสก็เป็นนี่นี่
โอ้ยยากไรพี่น้องเอ้ย ยากไร
ยากยังเลย
โอ้ต้องไปเห็นงานเนาะยากน้ำการน้ำงาน
นี่เอาเอาดีแล้วดีแล้ว
เลิกงานมาก
นี่ล่ะเพิ่นจังได้ย่องว่าดี เกิดขึ้นมาหนาสือลึกเห็นเลยโอ้ปีหน้ามาวันอีกแล้วเท่าจะว่าได้หรอ คนน่ะโอ้
เพราะแต่ว่าคนไหนดีห่วยเห็นมันเนี่ยวันยังเวียนดีเพิ่งเงี้ยเหรอ
ตัวไปอีก
ก็อย่างมันเกิดน้ำบ่วันดีน้ำคืนเลย
หนังกรอบอ่ะ สูตรหนังกรอบอ่ะ
ไปไกลคนเดียว
มันกี่ล่ะ
มา
กวางเสริมแล้ว
โอ้ยพี่
เด็ก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ ขนม
บอกซื้อแล้วผมมาอยู่ไหมแล้วผมบ่รู้จักไผเด้อไอ้
นี่เด็ก เรื่องอยู่บัด
โอ้บ่หูเด้อเจ้าว่ามันยังไงข่อย
โอ้บอกกันเลยดอกมีดมันสีแล้วเราจะไม่เอามายัง
บ่ถามมันนั่นเอา
รถดีมันจริง
ใส่รถ
พ่นนั่น เขาพ่นปุ๋ย
แล้วนะครับแล้วแล้วสีอะไรกว่า นี่ครับ พอไม่หวานน้ำมันปิงตับ
แล้วเราเด้อพี่น้องบัดนี้ บ้านกับบ้านแล้วบัดนี้ กูละเขาไปกินเขากินน้ำอยู่บ้านกูละครับบัดนี้ครับ เมืองทางรถบัดนี้เป็นเดี๋ยว ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกผู้ทุกคน มาช่วย มาช่วยมาช่วยกันเนาะมาติดตามติดตามเมล็ดพันธุ์เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ละ เป็นอาหารเพียงกันตัวมันแบบนี้
อืม
เมืองรถทางพี่น้อง
ทางทางสมัยเขา
ทางเกียนน่ะ
เออ
เมืองรถ
สมัยตะกี้ทางเลิกอะ
ว้
สมัยนี้ก็เลิกอยู่
มันใครเนี่ยได้นั่นพี่น้องเอ้ยนั่นลูกหลานว่าปรับปรุงไม่ดิเนี่ยเปิ้นนะ
มาทางอะมาสั่งมาแปลงอะ
แม่นโอ้เคยไหมเนาะไม่ทางมาแบ่งให้เพิ่น ตะกี้แห่งเลิกก็นี่เอาดินเขาดิเนี่ยจังได๋มาเป็นทางยังสิ
แม่รีบ่นี่
อืม นะครับ มันก็
ฮะ
บ่ไกลบ่ไกลหรอกครับบ่ไกลบ่ไกลบ้านเฮาหรอกนี่แหละครับอยู่ขันโวไปก็อยู่ท้ายบ้านนะครับมันน้องแว้งนะครับครับ นี่ปล่อยไปเด้อเฮียเอ้ย
ไปน้ำเพิ่นนี่ดิ
ครับ ทีมงานทีมงานมาสวย ละโอ้มาแวด มาแวดห้องมาบ่เด้อเพียร
เอา ลำลาพระจากพี่จากน้องได้ป่ะนี่
โอ้ต่อจากนี้ไปก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อที่มาซอยกัน ติดตามอีสานบ้านเฮาบ่มีหยังไรครับ ไอ้ ฝากช่องนะครับเด้อครับเด้อไอ้สไตล์เฟิร์สนะครับเด้อไอ้เพจเพิ่นน่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้องไหมเปลี่ยนน้องไหม
ติดตามช่วย ช่วยติดตามเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเพจเพจเพิ่นเป็นนั่นเพจน้องใหม่นะครับเนาะ
อืม ติดตามจากร้อยคนเขาหรอก
อ่า ร้อยคนพันคนว่ากันไปแล้วครับ
เออค่อยเป็นค่อยไปแล้วมั้
นี่ล่ะครับนี่ล่ะ
คือบ่คือกันแล้วจะจังว่ากัน
คือคืออยู่ว่าไม่ไม่รุ่นสร้างโตนะครับเนาะ
เออเอาเอาเอา
ค่อยเป็นไป นี่ล่ะเมืองพี่เมืองน้องเมืองแง่งน้องนุ่งไปจังซี่แหละครับ
เออ
นี่ล่ะสไตล์เฟิร์ส
เออ
สูตรนี่แหละครับนี่ล่ะ
ว่าเป็นต้น
น้องนุ่งฮักฮักตัว
เออ
ฮักแพงคนผู้ใดบ่บ่ใจเฟิร์สบ่ฮู้ดอก
เออ
คันฮู้จักแล้วนี่ฮักฮักเพิ่นตัวครับ
เออ
ครับเอาทำนี่แล้วครับเนาะครับครับสวัสดีครับ
เออเอาเอาเอา